ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ Nicron นะครับ N แปด F รุ่น N แปด F นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟฉายระบบซูมนะครับ เอ่อ ของเดิมเนี่ยค่าความสว่างอยู่ที่ ประมาณ แปดร้อย ลูเมนมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ เอ่อ ตัวเนี้ย driver มันเสียนะครับ ก็ ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมนะ แล้วก็อันนี้ driver ผมไม่มีเปลี่ยนนะครับ เอ่อ ไม่มีซ่อมนะครับ รุ่นเดิมของเดิมไม่มีซ่อมนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องดัดแปลง เอา driver ของรุ่นอื่นมาใส่แทนนะครับ เพื่อ ไฟฉายให้กับเอ่อ ให้ไฟฉายกลับมาทำงานได้นะครับ ก็จะได้ใช้งานได้ไม่ต้องไปเสียทิ้งเปล่าๆนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูการทำงานของเจ้า driver ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะซ่อมไฟฉายรกๆนะครับ กับหนึ่งกอง หนึ่งกอง เอ่อ กองกระดาษ กอง เอ่อ กองที่ลูกค้าส่งไฟฉายมาซ่อมนะครับ นี่นะ ตัวนี้จะมี driver มี เอ่อ สามทับห้าโหมดนะครับ เป็น สามทับห้าโหมดนะ อ่า สามทับห้าโหมดยังไง อันนี้ โหมดหนึ่งนะครับ อันนี้โหมดหนึ่งนะ โหมดสอง โหมดสาม โหมดสี่เป็น strobe โหมดห้าเป็น เอส โอ เอส นะครับ โหมดห้าเป็น เอส โอ เอส นะครับ แล้วก็ สามทับห้าโหมดทำยังไงนะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็น มีเอ่อ driver สามทับห้าโหมด ก็คือ จะปิดโหมดกระพริบได้นะครับ เจ้าของ driver ตัวนี้นะครับ จะสั่งปิดโหมดกระพริบได้ ก็คือเปิด เอ่อ วิธีการ วิธีการก็คือเปิดโหมดเบาสุดนะครับ รอแสงกระพริบหนึ่งครั้งแล้วก็กดปิดนะครับ อ่า กระพริบปุ๊บแล้วกดปิดอย่างนี้เลย แล้วก็เปิดใหม่นะครับ โหมดกระพริบจะหายไปนะ เดี๋ยวโหมดกระพริบจะหายไปนะครับ อ่า อันนี้ผมเปิดใหม่นะ โหมดเบาสุด กระพริบหนึ่งครั้งแล้วกดปิดนะครับ แล้วกดเปิดใหม่ เห็นไหม โหมดกระพริบจะหายไปนะครับ นี่นะครับ โหมดกระพริบหายไปแล้วนะครับ จะทำให้โหมดกระพริบกลับมาก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดแสงเบาสุดนะครับ รอแสงกระพริบแล้วกดปิดนะครับ แล้วกดเปิด นี่นะครับ แสงกระพริบก็ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ผมบอกไว้ก่อนลืมบอกไปว่าตัวนี้เปลี่ยน driver ใหม่นะครับค่าความสว่างก็เพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน ลูเมนนะครับ ค่าความสว่างเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน ลูเมนนี่ นี่นะครับ อันนี้ผมเปิดกล้อง วาย นะครับ เปิดกล้อง วาย มันก็จะกว้างขึ้นนี่นะ โต๊ะทำงานผมนี่โคตรรกเลย นะพอเปิดแสงก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับ โต๊ะทำงานช่างแม่ง <laughs> รกมาก นะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับไม่ได้คไม่ค่อยได้ถ่ายออกสื่อนะพอดีวันนี้ขี้เกียจออกไปรีวิวด้านนอกนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ไฟนี่ความความสว่างประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็ สูงเยอะเกินไป นี่นะครับ Nicron เอ็น เอฟ แปด เอ่อ เอ็น แปด เอฟ เอ็น แปด เอฟ รุ่น เอ็น แปด เอฟ นะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ทดสอบโดยการเปิดนะ เอ่อตัวนี้ค่าความสว่างเพิ่มขึ้นนะครับความร้อนก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ ความเอ่อความแรงคู่กับความร้อนนะครับ ก็เป็นปกตินะแต่ว่าร้อนที่ตัวไฟฉายยังรับรับเอ่อเขาเรียกอะไรรับความร้อนได้นะครับ โอเคก็ <coughs> ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็สนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายก็ติดต่อผ่านเพจได้นะครับ เพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นครับสวัสดีครับ